ครับมาดูอ่ามิตซูครับมิตซู L ไซโคนสองร้อยครับผม ครับนี่สตาร์ทเครื่องไว้ ครับ อ่าวนปกตินะครับ แบตเปลี่ยนใหม่ครับผม แบตเปลี่ยนใหม่เดี๋ยวมาดู ระบบครับ ระบบไฟ ต่างๆ ครับ ไฟ ขวาติดซ้ายติดครับผม มาดูวนรอบคันครับ ก็มีริ้วรอยกัน ครับมีริ้วรอยครับนิดหน่อยครับตามภาษารถเก่านะครับผมมันก็เก่าแล้วครับหลายปีแล้วครับ ครับภาษีนะครับ ภาษีหกเจ็ดครับวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์หกเจ็ดครับผม ครับเดี๋ยวมาดูรอบคันซะก่อน ครับก็มีริ้วรอยกัน ขูดขีดธรรมดาครับ สภาพรถเก่า ครับ ประมาณนี้ครับผม คัสซี คัสซีสองเส้นโอเคครับงาม ครับผม มาดู ครับ กับไส้ออกครับ ขวาออกครับ เปิดปกติครับอันนี้ก็คล้ายๆแม็กไลเนอร์แหละครับ ตัวนี้ครับเพิ่น ใส่มานะครับ คนก็สิสงสัยว่ามันเป็นหยัง ครับกระทายเบิ้งครับ เอาไปก็คือเอาไปใช้รถครับ ครับสีสันก็บ่ค่อยงามปานใดหรอกครับผม ก็ สันสีเลือดเรื่องสีก็คือว่านั่นแหละครับผมแต่ระบบครบครับ ระบบครบครับ กับแผงประตูเต็ม กับเบาะข้างในบ่ขาด กับคอนโซลบ่แตกบ่ช้ำนะครับผม บ่แตกบ่ช้ำ กับแอร์เย็นฉ่ำด้วยครับแอร์เย็นฉ่ำแต่ดัง ครับแต่ดัง ครับระบบไฟหน้าปัดออก ครับเปิดแอร์แอร์เย็นครับ ครับแอร์เย็นเซยๆเลยครับแอร์เย็นบ่ได้ธรรมดาครับแอร์เย็นช่ำครับ ครับดูนาฬิกาก็ยังใช้ได้อยู่ครับ ครับ นาฬิกาก็ยังใช้ได้อยู่ ครับเปิดปิดปกติครับแอร์ เย็นเซยๆเลยล่ะครับผมบ่ได้เย็นธรรมดาครับช่ำเลย ครับแต่ติด แต่ดัง ครับ ปัดน้ำฝนก็ใช้ได้นะครับผมปัดน้ำฝนครับ ครับปัดน้ำฝนแม้แต่ฉีดน้ำก็ยังฉีดได้ครับ นะครับฉีดน้ำก็ยังฉีดได้ครับนี่ ครับเดิมครับครับ ครับเอาไปคือสบายใจรถครับ ครับประตูขึ้นลงกระจก กระจกขึ้นลงปกติด้วยครับ ขึ้นลงปกติครับ ครับ อืม ประมาณนี้ครับ รถปีสามแปด L ไซโคนสองร้อยครับผมเอาไปใช้ บ่ผิดหวังแล้วครับเอาไปบรรทุกครับ เอาไปบรรทุกบ่ผิดหวังเลยครับ ครับรถตอนเดียว ครับ รถตอนเดียว ก็มีธรรมดาล่ะครับรถเก่าหลายปีแล้วเนาะก็สิให้ใหม่คือรถใหม่ก็คือสิ บ่คือ <laughs> ครับ ให้ใหม่คือรถใหม่มันก็คือสิบ่คือรถใหม่ล่ะครับ ครับฝาท้ายปิดปกติ ฝาท้ายเข้ารูปปกติครับ ครับก็สิประมาณนี้นะครับผม สำหรับอ่า L ไซโคนสองร้อยครับปีสามแปดครับเล่มเอกสารพร้อมโอน ครับผม เล่มเอกสารพร้อมโอนเอาไปคือเอาไปใช้รถครับ ครับเบรกคลัตช์ไฟฟืนปกติทุกอย่างครับครบจบครับ ครับ เหยียบเป็นร้อยครับ เหยียบเป็นร้อยครับร้อยร้อยเกินพร้อมครับ รถคันนี้ผมเอามาก็เดินทางมาประมาณ สองร้อยกว่าโลครับ ครับพักพักรอบเดียวนึงครับ แล่นสาวเดียวยาวเลยเกือบเกือบยาวแล้วครับพักพักเติมน้ำมันรอบนึงกับ กับยาวมาเลย ครับ ครับ ครับสวยนะครับ ครับข้างใน ครับบปุ ครับผม ครับประมาณนี้ครับผม สำหรับ L ไซโคนสองร้อยนะครับผม ไปหาใส่ก็คือบ่ผิดหวัง ครับประตูกับปิดแน่นๆเลยครับ ครับปิดธรรมดาเปิดปิดปกติบ่ตกครับ แล้วประตูสองข้างก็ล็อกได้เลยครับผม คันสิออกรอบนอกก็คือล็อกได้เลยครับซ้ายขวาล็อกได้หมดครับใช้กุญแจตัวเดียว ล็อกเลยครับ ครับผม ทุกอย่าง เอาไปก็คือเอาไปใส่เลย ครับ ระบบเดินมาหมดแล้วครับ ทุกอย่าง นะครับกะสีสันกะตามตามอ่าตามภาพเลยครับ สีสันกะบ่บ่ปานไหนดอก ขันติดยึดยึดติดสี ครับแต่รถคันนี้ได้บางครับ ครับ ได้บางครับ ครับ ได้บางนะครับ ครับ รถบางครับผม ครับรถบางอยู่ครับ แต่หาก ครับ ครับรถได้บางอยู่ครับ รถเดิมๆ ก็ตามเอ่อนี่แหล้วครับ ตามอายุเนาะครับ ตามอายุการใช้งานเพิ่นนะครับ มันก็รถหลายปี ครับแต่เอาไปใช้นะก็บ่ผิดหวัง ครับผม ครับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับผม ครับจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ